ครับวันนี้พามาชมนะครับ สภาพร่างกายสดๆนะครับ ตัวเป็นๆตัวจริง ๆ ของเจ้าดีโดนะครับ ยอดปะก๋อยนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับพ่อพันธุ์ตัวล่าสุดของเพชรนำโชคเลยนะครับ แชมป์20 ล้านล่าสุดเลยนะครับ ค่าตัวนำเข้ามา 2 ล้านนะครับค่าตัวจริง 2 ล้าน ตัวนี้คือเจ้าดีโดนะครับ ตัวจริงสุดๆนะครับ ใครมาเห็นตัวจริงนี่บอกว่าชอบมากๆเลยนะครับ กระดูกใหญ่มากนะครับ กระดูกโครงสร้างแบบไก่3โลเลยกระดูกใหญ่มากนะครับ แล้วก็นะครับสรีระหัวเฮงดีมากๆนะครับ วันนี้พามาชมตัวจริงสดๆชัดๆ ของเจ้าดีโดนะครับ ยอดปะก๋อยหนึ่งตัวของปี 68 นะครับ แชมป์20 ล้านนะครับ ค่าตัวนำเข้ามา 2 ล้านนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้กันวันนี้ หล่อมากนะครับ หัวเฮงสรีระดีมาก ผมถูกชะตาตั้งแต่วันแรกที่เห็นนะครับ ตัวนี้ไก่มันมีหัวเฮงมันดีมากนะครับ สวยมากแล้วถูกโฉลกมากนะครับ สีนี้นะครับ ก็หาพ่อไก่สีแดงแบบนี้มานานแล้วนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ นี่ดูแข้งนะครับ เกล็ดแข้งสองแถวลึกน่ากลัวมากครับ หน้าแข้งระบาดคาดเดือยทั้งสองข้างเลยสวยมากนะครับ ตัวนี้เป็นยอดพ่อพันธุ์นำยอดพ่อพันธุ์ที่เพชรนำโชคนำเข้าในรอบ 2-3 ปีเลยนะครับ ตัวนี้เป็นปะก๋อยหนึ่งตัวที่น่าพัฒนามาก ชนได้ทั้งเชิงและพม่านะครับ ไฟแรกก็ชนะไก่เชิงนะครับ ไฟแรกก็ชนะไก่เชิงนะครับ ไฟล่าสุด 20 ล้านนะครับ ชนะพม่าตัวเก่งเลยนะครับ แชมป์เงินล้านนะครับ ก็ล้มแชมป์ได้สำเร็จก็ตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่จะพัฒนาในปี 68 นี้ฝากติดตามเวอร์ชั่นใหม่ด้วยนะครับ เวอร์ชั่นขาดครึ่งของเพชรนำโชค นี่คือพ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่นะครับ จะนำเข้ามาพัฒนานะครับ ตัวนี้ก็นำเข้ามา 2 ล้านนะครับ ก็ฝากติดตามด้วย จะเอาเข้ากับแม่พันธุ์หลักของเพชรนำโชคทั้งหมดนะครับ รอติดตามเวอร์ชั่นขาดครึ่งปีหน้านะครับ